Amarin TV.
คุณคิดว่าคุณสุรสิทธิ์ อาจจะกำลังคิดอะไรอยู่เหรอคะ
แบบนี้เขาเรียกว่า แผนดึงศัตรูมาไว้ใกล้ตัวหรือเปล่า
ไปทำงานที่ร้านนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
จะอยากรู้ไปทำไมอะ เราไม่ได้รู้จักกันไม่ใช่หรอ
ถ้าแผนมันพังฉันก็ไม่ได้อะไร
พี่ก็เลยต้องใช้วิธีสิ้นคิดขายตัวให้ผู้ชายรวยๆอยู่แบบนี้นะ
กำลังจะทำอะไร
ผมว่าจะทำแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วผมก็ให้คุณสิช่วยดูในส่วนของเสื้อผ้า
สิมีความจำเป็นที่จะต้องบอกว่าโรงงานนั้นเป็นโรงงานของครอบครัวสินะคะ
สวัสดีค่ะคุณหนูสิ สวัสดีค่ะคุณหนูสิ
สวัสดีค่ะ
เสียดายจังเลยนะคะที่คุณพันพิษติดงานก็เลยไม่ได้มาด้วยกัน
ครับคุณป้ารุจาแต่ผมถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมเอากลับไปให้คุณแม่ดูครับ
ดีค่ะ
ออเดอร์ล็อตนี้นะครับมันสำคัญมากๆเลยนะครับ <laughs> คือผม ทราบดีนะครับว่าโรงงานคุณงานมันเนี้ยบมากๆอยู่แล้วแต่คราวนี้ผมขอเนี้ยบเป็นพิเศษเลยนะโอ้ยนี่ลืมไปเลยนี่คราวที่ล็อตที่แล้วที่ส่งไปเนี่ยนะเขาฝากชมมาด้วยนะครับว่างานดีมากมีคุณภาพเยี่ยมมากๆเลยครับ <laughs> โอ้เอาคุณรุจาโอ้ตกใจ
สวัสดีค่ะคุณบุญเนตร ออเดอร์ล็อตใหญ่แล้วนะคะ
<laughs> ก็เป็นลูกค้าชาวจีนนะฮะครับ
สวัสดีค่ะคุณบุญเนตร
โอ้สวัสดีครับ ถ้าผมไม่ได้โรงงานคุณศรีเนี่ยนะครับผมคงไม่มีโอกาสได้ออเดอร์ใหญ่ขนาดนี้แล้วครับ <laughs> โรงงานอื่นมันทำสู้ไม่ได้ครับ
ยินดีค่ะ อ๋อ นี่คุณสุรสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิกำลังร่วมงานกับคุณสุรสิทธิ์อยู่นะคะ
อ๋อเหรอครับโอ้โหนี่คิดถูกแล้วนะครับที่มาร่วมงานกับบริษัทที่นี่นะครับ คุณสุริสนใจที่จะ ขยายตลาดไปประเทศจีนไหมครับ คืออย่างนี้คือผมยินดีที่จะแนะนำให้นะครับแต่ว่าคุณสุริอย่าไปบอกใครนะครับผมมีโควต้าไม่มาก <laughs> นี่เห็นว่าคุณเป็น partner คุณสิกันนะครับ
ยินดีเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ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 
อ๋อ คุณพ่อมาพอดีเลยค่ะ
ท่านมา
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณทิวาคะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณรุจา
สวัสดีครับคุณทิวาครับ
สวัสดีครับคุณบุญเนตรไหว้พระเถอะเราอ่ะ
สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะลูก คุณคงเป็นคุณ สุรสิทธิ์ ลูกชายเจ้าของโรงงาน รองเท้า
ครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยว ผมคงต้อง ขอฟังแผนงานที่คุณจะทำร่วมกับลูกสาวของผมหน่อยนะ
ยินดีเลยครับคุณทิวา
ยินดีเลยครับคุณสุรสิทธิ์ shake hand หน่อยสิครับ
ผิดตรงไหน แปลกตรงไหน ที่ฝันจะปีนขึ้นไปให้ไกล อยากได้มันอย่างใครเขา ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหมใครก็อยากได้ดี พยายามที่ แต่บางทีชีวิตก็เล่นตลกร้าย ให้ฉันจำใจต้องเป็นคนเลว
สนับสนุนโดย แม้อายุมากขึ้นชีวิตก็มีความสุขเสริมด้วย Ensure Go ที่มี HMB แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
นี่โรงงานของคุณสิครับ
นี่ลูกไปโรงงานของสีมาลาโดยที่ไม่บอกแม่อย่างนั้นเหรอ
ลูกเห็นช่วงนี้คุณแม่ยุ่งอยู่นะครับ แล้วการไปโรงงานของคุณสิก็เป็นเรื่องธุรกิจส่วนตัวของลูกเอง ลูกเลยไม่อยากรบกวนคุณแม่นะครับ โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าของคุณสิดูดีนะครับคุณแม่ เป็นมืออาชีพไม่ต่างจากโรงงานของเราเลย มีนักธุรกิจที่ไปขยายตลาดในประเทศจีนมาใช้บริการโรงงานของคุณสิผลิตสินค้าเป็นจำนวนสูงมากนะครับ คุณแม่ครับ ลูกมั่นใจว่าโรงงานของคุณสิมีคุณภาพมากพอสำหรับธุรกิจของลูก
ต้องขอบคุณบอสมากนะคะ ที่ช่วยเหลือสิครั้งนี้ค่ะ
แล้ว วันนี้ราบรื่นดีไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ทุกอย่างราบรื่นดีมากค่ะ
สิ ต่อจากนี้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ขอให้คุณบอกกับผมตรงๆเลยได้ไหม
ค่ะบอส บอสมีอะไรป่ะคะ
ผมรู้แล้วล่ะ ว่าครอบครัวของคุณคงมีปัญหาจริงๆไม่อย่างนั้นคุณคงไม่หลอกผมหรอก
แล้วโรงงานของครอบครัวสิมาลาชื่ออะไร
คุณแม่จะอยากรู้ชื่อโรงงานไปทำไม
ผมรู้แล้ว ว่าครอบครัวของคุณไม่ได้ทำธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็ไม่ได้มีโรงงานเป็นของตัวเองจริงๆ
บอสหมายความว่ายังไงนะคะ
หลักฐานที่อยู่อาศัยนั้นเป็นของปลอม ผมไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดคุณเลยนะ ที่ผมทำลงไป เป็นเพราะว่าผมสนใจในตัวคุณจริงๆผมเอาชื่อกับนามสกุลของคุณไปลองเสิร์ชหาดู ก็ไม่พบว่าครอบครัวของคุณทำโรงงานที่ไหน ลองสอบถามกับญาติของผม คนที่เขาทำโรงงานก่อนที่คุณจะมาขอให้ผมช่วยเหลือนั่นแหละ เห็นว่า เขาทำธุรกิจตัดเย็บเสื้อผ้าเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่รู้จักครอบครัวของคุณเลย
บอกแม่มาก่อนสิ ว่าโรงงานของสิมาราชื่ออะไร
คุณมีความจำเป็นอะไรที่ต้องปิดบังความจริงเรื่องครอบครัวของคุณ แล้วจริงๆ ครอบครัวของคุณเป็นยังไงกันแน่ แล้วตัวคุณเอง คุณเป็นยังไงกันแน่ ถ้าคุณมีอะไรอยากให้ผมช่วยเหลือ คุณบอกผมได้นะ ผมจริงใจกับคุณนะ พิมาลา
คุณสิ
เอาละเอาละ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ที่จะบอกเรื่องส่วนตัวของคุณกับผมก็ไม่เป็นไร ขอแค่คุณยอมรับการช่วยเหลือของผมก็พอ ผมยินดีจะเก็บทุกๆเรื่องเอาไว้เป็นความลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงงาน เรื่องบ้านของคุณ หรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณเชื่อใจผมได้ แต่คุณต้องยอมให้ผมดูแลนะ สิมาลา
บอสคะ
บอสคะ จุ๊บเจงแล้วการเซ็น
สิขอตัวนะคะ
นี่คุณทำไมไม่
จุ๊บเจงคอแล้วนะคะ
ผมยังพูดไม่จบ คอแล้วก็ต้องให้ผมอนุญาตให้คุณเข้ามาซะก่อนสิ โอ้ย ขยันไม่เป็นเรื่อง
ว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้ ฉันดูออกตั้งแต่แรกอยู่ละ ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกคุณหนูก็ชอบจับผู้ชายรวย ทั้งที่เขามีเมียแล้ว
หมายถึงใครเหรอคะ
เฮ้ย พี่แค่อ่านข่าวซุบซิบกันในเน็ตอะค่ะน้องสิ
ข่าวอะไรเหรอคะขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยค่ะ
น้องสิหยุด
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวพี่ส่งลิงก์ให้
ก็ส่งลิงก์ให้ทำไมก็เปิดดูอยู่ไม่ใช่เหรอก็เอามาให้ดูเลยดิก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันข่าวจริงหรือแค่ข่าวลือที่พูดไปเรื่อยโดยที่ไม่เคยรู้อะไรเลยอะ ก็คิดว่าจะแน่
น้องสีหมายถึงใคร
คนในเน็ต ถึงคนในเน็ตค่ะ คนที่ชอบพูดไปเรื่อย คนที่ต่อหน้าทำเป็นดี แต่ลับหลังก็เห่าใส่ ปากพล่อยพูดไปเรื่อยโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงแล้วก็ทำให้คนเขาเจ็บปวด คนแบบนี้ เด็กรับใช้แถวบ้านสีเขาเรียกว่า เสือ
อุ้ย พี่ไม่เคยเห็นน้องสีพูดแรงขนาดนี้เลยนะคะ น้องสีหมายถึงใครอ่ะ
คนในเน็ตนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสีนะคะ
หมายถึงคนในเน็ตใช่ไหมคะ
จุ๊บแจงอะ อยากจะรู้อะไรอีกปะอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับสีอีกปะถ้าอยากรู้ว่าสีจะบอกให้ฟังนะคะ ถ้าพี่จุ๊บแจงอยากรู้อะไรอ่ะก็ถามสีตรงๆได้เลยสีจะบอกให้ฟังเพราะสีเชื่อ ว่าพี่จุ๊บแจงอะ จะไม่เป็นเหมือนพวกคนในเน็ต ที่ชอบแสดงความคิดเห็น โดยที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วฟังไว้นะคะ ว่าสีไม่ได้เป็น อย่างที่คนในเน็ตพี่จุ๊บแจงพูด สักนิดเดียว
พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องสีนี่
คุณสิ วันนี้คุณลางานไว้ไม่ใช่เหรอ จะไปเลยก็ได้นะ
ค่ะ
คุณจุ๊บแจง เรื่องอะไรก็ตาม ที่มันเกิดขึ้นในออฟฟิศ หรือภายในห้องทำงานนี้ ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน คุณไม่ต้องสนใจ เข้าใจไหม
ค่ะบอส
อืม ไปได้
โอ้
เปรี้ยวจิ๊จ้าจิ๊จ้าอ้าวนี่แผนของเรานะเว้ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวชน
โอ้โหนี่
ไปมึง
ไวน์ที่แกไปขโมยมาจากบ้านพระคุณหญิงคุณนายนี่มันรสชาติดีมากเลยด้วย
ขโมยพ่อมึงดิเขาให้กูมาเว้ย
อุ้ย
อย่ามึงนี่มันปากดีจริงๆนะ ถ้างั้นไม่ต้องแดกเข้าใจไหม
ไอ้ นี่ดีๆค่อยๆกินเดี๋ยวหกจะได้ของดีเว้ยเฮ้ย
นี่ เป็นไงมึงกูเก่งไหมกูนี่ความสามารถพิเศษจริงนะเว้ยกูไม่อยากจะคุยเลยนะ กูช่วยดูสิเนี่ยวางแผนให้คุณสุรสิทธิ์เนี่ยไปเยี่ยมชมโรงงานได้อย่างราบรื่นมึงดูสิแล้วในที่สุดเป็นไงมึงเนี่ยอีคุณบุญเนตรเนี่ยโผล่มาโอ้โหเป็นนักลงทุนวางมาดขยายตลาดไปประเทศจีนกูเก่งปะล่ะกูวางแผนเก่งป่ะมึงชมกูดิ
เก่งมึงเก่งแต่พูดถึงตรงนี้แล้วมึงต้องขอบคุณกูด้วยนะเว้ยเพราะความสามารถทางด้านการแสดงกูนี่เป็นเยี่ยม <laughs> นี่ถ้าสมัยหนุ่มๆนะกูเลือกเดินทางเป็นดาราเนี่ยนะป่านนี้นะหาที่เก็บตังค์ไม่ทัน
ดีเลยแก อย่างนี้นะเว้ยคุณสุรสิทธิ์จะเชื่อแผนพวกเราอย่างสนิทใจ แล้วต่อไปก็เดินหน้าตามแผนพวกเราได้เลยสุดยอดว่ะมึงชอน
ทีนี้แหละก็พวกเราจะรวยกันแล้วเว้ยเอาชนอีกทีเว้ยขออันนี้ขอเว้ย
ไอ้แล้วจะหมดแล้วนะ
สิ
ค่อยๆค่อยๆกินเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวสำลัก
กลับแล้วเหรอลูก
อ้าวเฮ้ยหนูสินี่หนูสินี่ มาจิบไวน์ฉลองกันนี่ไวน์เนี่ยต้องจิบฝึกจิบเอาไว้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการฝึกจิบไวน์เนี่ยนะมันจะทำให้เราดูเป็นผู้ดีมีชาติตระกูล
ไม่ดีกว่าค่ะ
ฝึกเอาไว้นะฮะ เอาไหมลูก
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกสิ แล้วเรื่องที่ว่าลูกจะไปขอบคุณคุณกระจ่างเขาไอ้เรื่องที่เขาให้ยืมโรงงานของญาติเขาเนี่ย คุณกระจ่างเขาว่าไงบ้างลูก
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ สิ ร้อนนะคะ อยากขอตัวเข้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนดูสิเดี๋ยว นี่ ป้าว่านะ คุณกระจ่างก็โอเคนะ ถ้าเกิดหนูพลาดพลังในสุรสิทธิ์ในทัศนะหรือผู้ชายคนอื่นๆเนี่ยก็ยังมีคุณกระจ่างอีกคนนึงเข้าใจป่ะมันได้ตามแผนเข้าใจไหม
ไม่ค่ะสิจะไม่ทำอย่างนั้น
ทำไม
คุณป้าลืมเหรอคะ ว่าคุณกระจ่างเขามีภรรยาอยู่แล้วอะ
มีแล้วมันยังไง
ก็สิจะไม่เป็นเมียน้อยใครค่ะ ขอตัวนะคะ
เฮ้ย
นี่รุจา ฉันก็จะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันไปเป็นเมียน้อยใครเหมือนกันนะ
เออ แกรักลูกอะฉันเข้าใจเว้ย แต่แกคิดสิคิดคิดพวกเราทุกคนมันจนนะ แกอยากสบายไม่ใช่หรอ ทำทุกอย่างสิให้หนีความจนให้พ้นน่ะไม่เข้าใจกันแล้วไงวะ
โอ้ยไม่เอานะปะโถเอ้ยจะมาคุยเรื่องอื่นมันปวดหัวทำไมวะคุยเรื่องคุณสุรสิทธิ์คนเดียวก็พอแล้ว ตอนนี้แผนของเราใกล้จะสำเร็จแล้วนุ้ยคุณสุรสิทธิ์นะความหวังของพวกเราเว้ยพวกเรากำลังจะรวย <laughs> เอาชน
มึงเล่นคนเดียวปะไม่มีใครเล่นกับมึงหรอกปะไปเลยปะ
กินคนเดียวได้ไหม
คุณแม่ของผมอยากทราบชื่อกับข้อมูลโรงงานของคุณสีนะครับ
ผิดตรงไหน แปลกตรงไหน
สิรู้สึกได้ว่าเขากำลังตามจับผิดอะไรบางอย่าง
ฝันจะปีนขึ้นไปให้ไกล
อุ้ยบอส
อยากได้มันอย่างใครเขา
คุณสี